วันนี้ Encon อยากชวนทุกคนมาดูตัวอย่างผลงานของกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกัน ตาม Encon มาเลยครับ กองทุนได้จัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานต่างๆ ใช้ในการดำเนินกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ เพื่อผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์พลังงาน และพัฒนาพลังงานทดแทน การลดค่าใช้จ่าย ลดการนำเข้าพลังงาน เพิ่มการพึ่งพาตนเอง และสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน ตัวอย่างการสนับสนุนไปยังชุมชนและเกษตรกร เช่น ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้า ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบก๊าซชีวภาพ เตาชีวมวลแบบต่างๆ โดยกระจายอยู่ในชุมชนทั่วทุกภาคของประเทศ ในระยะต่อไป สำนักงานบริหารกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน หรือ สกทอ มีแผนปฏิบัติการระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ที่มีความพร้อมในการบริหารจัดการกองทุน เพื่อสนับสนุนนโยบายการอนุรักษ์พลังงาน และพัฒนาพลังงานทดแทนให้แก่ทุกภาคส่วน ด้วย สี่ ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วย หนึ่ง การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการกองทุน สอง การพัฒนา สกทอ สู่องค์กรดิจิทัล สาม การยกระดับ สกทอ ให้เป็นที่ยอมรับในการเป็นองค์กรธรรมาภิบาล สี่ การพัฒนา สกทอ สู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง Encon หวังว่าทุกคนจะรู้จักและได้ทราบว่าภารกิจของเรารวมถึงผลงานมีอะไรบ้าง แล้วอย่าลืมช่วยกันเลือกใช้พลังงานสะอาดกันมากๆนะครับ สวัสดีครับ